โอเคก็สวัสดีครับทุกคนท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับ
ใครจะเตะห้าร้อยแต่ว่าวันนี้ไม่มีคนเดี๋ยว
ก็ในช่วงนี้ก็เดียวเดียวครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม
อ่ะ
<coughs> เสิร์ฟไต่คอร์ดตึงๆน้องโอ๊ตกับ
นะเอาไม่เข้าก็ได้อ่ะ เออไม่เข้าก็ได้
พี่
เออ
หมีขาวนะครับ
ไม่ไม่
<laughs> ชื่อฉายาของท่านนะครับผม
คือคืออยู่หลังเส้นแล้วเหยียบเส้นได้แค่นั้น
ก็
เออ เออ
พี่เก่งแน่ๆครับผม โอเคครับ ศิลา โอเคโอ้ครับผม
เอาปะเนี่ยครับเดียว
อ่าโอเคดูกันยาวๆนะครับ
ร้อยเดียว
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ยาวๆยาวยาว ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยได้เนาะ
ได้ได้แต่ห้ามเข้า
เนี่ยไปเงี้ยได้เลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร เนี่ยคุณเนี่ยจะพูดยังไงดูดิคุณดูขาหลักดิใครมันจะเสิร์ฟอย่างนี้ได้แต่พูดให้ฟังว่าไปได้แต่คนน่ะมันทำไม่ได้ป๋าเข้าใจไหม
ตลกตลกคุยตลกนะ
คือเราคุยใครจะไปเสิร์ฟทำนี่คือว่าขาหลักนี่ไง
ตลกตลก ตลกตลกตลก
เออขาหลักถ้าขาอย่างนี้ไปฟาวไอ้ขาอย่างเงี้ยมันไปเถอะ กระโจนไปหน้าเน็ตก็ได้
อืมโอ้เสิร์ฟดีมากครับผม
อย่าปล่อยพี่นะ พี่กินเลยนะ
เอานะน้องเราโดนไปเยอะแล้วน้อง
โอเคครับ
สู้กรุงศรีหน่อย
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ ออกครับผม
ออกไหมกรรมการ
ออกออกออก
ถ่ายทอดสดนะครับ เขาจะเอาไปศึกษา
เราเล่นกันหลายดอกแล้วรวย
ศิลาจะเอาจะมาโค่นครับศิลา
อ่า พี่เก่งเปิดได้ครับ โอ้ดีครับผม
ถึงยังก่อนแล้วที่แบบนี้ครับ
ดี
จะเก่ง หลงทางหรือไง
อ่า
เสมอฝั่งคนอ้วนหน่อยพี่สักร้อย
<laughs>
ชอบเล่น ลูกพี่ชอบเล่น
อ่าโอเคครับผม ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าไปเตะสองคน
อ่าโอ๊ตเสิร์ฟครับผม อ๋อเก่งเปิดได้นะครับ เหยียบหัวโอ้ไม่ข้ามนะครับผม
โอ้โทษโทษโทษ ลูกพี่ผมถ้าเตะไม่ได้ถูกใจเขาเขาก็ด่า เขาเป็นอย่างนั้น
เสมอฝั่งคนอ้วนหน่อยครับร้อยหนึ่ง
อ่า
เอาน้องน้องเอานะราคามาแล้ว
โอ๊ตเสิร์ฟครับผมอ๋อเข้าไปกล้องอาจจะสั่นนะครับผม อ่าโอ้เก่งเปิดเสียครับผม
เสมอฝั่งคนอ้วนอีกร้อย
แต่ครับ
เนี่ยร้อยเดียวเนาะ
อ่าสองต่อหนึ่งครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม อ่ะ โอ๊ตเสิร์ฟครับ โอ้เปิดหัวได้ครับ
ผมไม่อ่อยก็ได้เอ้ย
โอ้ โอ้ สวย
โอ้โห แต้มเยอะแล้ว
อ่าแต้มมาแล้ว
อันนั้นมาแล้ว
ฮะ อ่าเอาวะ
ต้องรับพอแต้มเขาไปแล้วสองจับ
ห้าสิบบาทวะ เอาแล้วน้องน้องน้อง
<laughs> อ่าจวดจวดนะครับพี่น้อง
ไม่หรอกแกมีโซ่หมด
โอเคครับผม
ตังค์ในกระเป๋าแกเยอะแยะ
<laughs> ตัวไม่เป็นไรครับผม
โอ้ยมาเรียนตัดไหนครับโทษโทษโทษ มันเข้ามาแล้วไงถือว่าฟาวอย่างเงี้ย
กรรมการ
ถือว่าฟาวแล้วเข้ามาเนาะ
ขอค่าพาเบิ่งรถอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไม่เป็นไรไปเสิร์ฟใหม่กันไม่ต้องเถียงกันมันเข้ามาไงมันเข้ามาเยอะ
เฮ้ยตะเกียงแก้วใครมา
ไม่มีไม่มี
ที่แม่งตำรวจบอกว่า
บ้า
โอ้ยแล้วแม่งยาบ้ากูอยู่ไหนวะเนี่ย
มากันมาเยอะจังเลยล่ะ
ผมไม่เคย
เป็นบอลลูกพี่
อ่ะสามต่อหนึ่งครับ
สามหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ โอ้
เอาดิน้องเอาให้ตายดิ
โอ้อยู่โอ้สุดยอดเลย
โอ้ย
โอ้ลอยหลังครับ
ไม่ไม่ไอ้
โอ้
โอ๊ตถ้าเหยียบโดนพุงแกพี่จ่ายอีกยี่สิบ เอาให้แตกนะ
ลูกละยี่สิบ
<laughs> อ่าอ่าโอ้ <laughs> ดีดีดีครับผม
มันมันเหนื่อยแค่เตะคนเดียว
หนึ่งสาม
ผมไม่ค่อยอยากเตะหรอกคนเดียว
หนึ่งสามครับ โอ้แตกเลยครับ
น้องจะแตกเขาอีกน้อง
สองต่อสามครับ
มันจะมาเรื่อยๆนะเหมือนปืนกลเนี่ยนะ
<laughs> ไหลเลย
โอ้โหพัด โอ้ มาเชียร์มาเชียร์
มาเชียร์มาเชียร์
อ๋อมาเชียร์มาเชียร์
วิศวะวิศวะทีมงานเดียวกัน ผมก็ไม่รู้
ตอก
เอ้า
ตอกเสาเข็มจนหอผมล้าวหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ต้องไปด้วยนะ
พร้อมยัง
สองสาม
อ่ะสองต่อสาม โอ้เสียละนี่อ่ะได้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 
เฮ้ยเว้ยนะน้องยี่สิบนะโดนพุงไม่เอาเอาเฉพาะลูกเหยียบเหยียบไม่โดนพุงนะ
อ่ะ
เดี๋ยวมานั่งนี่มามานั่งนี่มา
เออ ขวางขวางทางบอล
เชียร์จะลังเชียร์เกะกะเขาอะ
เดี๋ยวไม่วิ่งช้าไปหน่อยไหม วิ่งตามบอลเนี่ย
แสบเราเมื่อกี้
<laughs>
จ้าใจเย็นๆ
งานตลกแล้วมึงหันมา
เกือบ
สามสอง
อ่ะ สามสอง
การต้องไปนับแต้มเลย
โอ้
ไม่เข้าเส้นนะครับเหยียบเต็มๆเลยผมจับดูยังอุ่นๆอยู่ตะเก้ง
บ้า
ผมไม่จับดู
โอเคครับผม สี่ต่อสาม
สี่สอง
สี่สองครับ โอ้เปิดได้แล้ว
นี่
โอ้ติดครับผม
กระโดดเห็นไหม
ไหน
สองต่อสี่ครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยคนเดียวทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้
สองสี่
สองสี่ โอเค ล็อกได้ครับ
สี่สอง
เงียบกิ๊บ
ไม่หาแนวมาถอนไหมครับ
อะไรล่ะ
<laughs> อ่ะสี่ต่อสองครับ
เฮ้ยเฮ้ยแกไปไหนตะกร้ออยู่นู่น
ลงครับผม โอ เสิร์ฟดีครับผม
ตะกร้ออยู่นู่น จะวิ่งกลับบ้านอย่างเดียวเลย
<laughs> อ่า
ถามก่อนดีถ้าจะยอมแพ้น่ะเฮ้ยอะไรวะ
ห้าสอง
ห้าต่อสอง
ออกครับ
ออกครับผม
ดีนะไม่ไปเล่นเยอะโอ้ยฝั่งโน้นดีนะ เอาตัวเก่งมาด้วย
โอ้
อันนี้จะเล่นอย่างเดียวเลย อ่ะ
สองห้าครับ
เอาอย่างนั้น
สองต่อห้า โอ้
เราไม่ไหวนะ
อืม
สามห้า
สาม
อ่อยไม่อ่อยก็แล้วแต่
ต่อห้า
ผมเอาเต็มที่แล้ว
ออกครับผม
เสือไปไหนวะ
ห้าสาม
โอ้
เสียครับ
เหนื่อยจังวะ
หกต่อสาม
หกสาม
กองเชียร์มาเยอะจัดเล่นไม่เป็น
เงียบกิ๊บเลยกองเชียร์แก อ้าวอ้าวตะกร้อเลขสี่น้าป้าง
กองเชียร์มาเยอะ
อ่า
มาอีกแล้ว
<laughs>
นึกว่าน้าป้างไม่มา
เจ็ดต่อสามนะครับ
ไม่ต้องแก้แล้ว ยอมแพ้เอาเตะไหมเอาจ่ายตังค์แค่นั้นเอง
ดีนะเขาไม่เล่นเยอะเล่นเยอะตายหมด
ครับ
หมดหมดหมด
สิบเอ็ดครับ
เจ็ดสาม
ไม่ถ่ายเธอแล้วอันนั้น คุยกิ๊ก
เจ็ดสามครับผม โอ้ เปิดดีครับ
โอ้ย
โอ้ สุดยอดเลย
เองก็ไม่ยอมเตะเดียวก่อนเนาะ จริงๆ เองที่แน่นอนว่ะ เหนื่อยว่ะ
พอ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 ไปฝั่งทนได้ไหมเดี๋ยวจะพาไปเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเอาไปก็เอาไป
สามเจ็ด
เดี๋ยวเขาบอกเขาไปเล่นฝั่งตรงข้ามเขา อย่าไปโดนพุงแกนะ
โง่
เอาไม่ต้องเน้นเอาให้โดนพุงพอ
นิดเดียว
สี่เจ็ด
สี่
ไหนวะทำไม
ต่อเจ็ด
สี่ต่อเจ็ด
สี่เจ็ดนะครับ
ขายาวเว้ยเสือไปทางไหนก็ลงไม่ลง เอาไป เอา
โอ้โดนตัวครับ
ขานยาวเว้ย
ห้าต่อเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด
โอ้เสิร์ฟดีอ่ะ อืม
ไม่เสา
ทำรับตะกร้อ
ฮะ
จับน้องฆ่าแกให้ตายไปเลยน่ะ
ได้แล้วหน้าเน็ตปั๊บ
เจ็ด
ฆ่าให้ตาย
ต่อห้า
เจ็ดต่อห้า
เพชรฆาตรายการนัก ไปออกแน่ละ
ออกอยู่ครับ
เองชนะพี่เองแพ้นะ
เอานั่นนั่นนั่นกระตุ้นแล้วกระตุ้นแล้ว
บอกไว้ก่อนนะเองแพ้จริงนะ
เออจิตวิทยาแล้ว
<laughs> โอ้มี เอฟ ซี ด้วยครับ
ไอ้
นี่ เปิดได้แล้ว
เอาแกจะวิ่งไปีไหน
ด
แกจะวิ่งรอบสนามทำไมแกก็ยืนอยู่เฉยๆก็พอแล้ว
เออมีการ
จานกองจานกอง อย่าวางกองเนี่ย จานจะวางกองเมื่อไหร่จาน
<laughs> ดี ได้อยู่ โอ้โห สุดจริงว่ะ
โอ้ย
อืม
เอ็งเหยียบแรงเนาะ ทำเบาๆได้ไม่ตายดิ เอ็งเหยียบแรงชิบหาย
แต้มแต้ม
เจ็ดต่อห้า
เลย
เจ็ด
ห้าต่อเจ็ด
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 ไอ้
โอ้โหแตกเหมือนกัน้
โอ
ไอ้ ไอ้สูสีกัน
อ่ะ
หก
โอ้ละจริงด้วยปล่อยจริงด้วย
ต่อเจ็ดนะครับ
หกต่อเจ็ด
ออก
อืม
เอา
เฮ้ย
โอ้สุดจริง
มา
อ่า
ไม่เหนื่อยเนี่ยโอ้เหนื่อย
เจ็ดเท่าครับ
เหนื่อยเองอ่อยพี่ก็แล้วแต่เองนะ
บอกว่าเต็มที่แล้วเนี่ย
เองอ่อยก็แล้วแต่เองนะ
เออ
แต่พรุ่งนี้พี่ก็เตะให้เหมือนเดิม
อ่า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดครับ
พรุ่งนี้พี่เตะให้เหมือนเดิม
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเจ็ดเจ็ดนะครับ
กระตุ้นแล้วกระตุ้นตัวเองแล้ว
โอ้
เออเสิร์ฟจนเขาไม่เสิร์ฟใช่ไหมคนเนี้ย
ฮะ
ใช่ไหม เขาคุยจนไม่เสิร์ฟ
ถ้าใครที่
พี่นำมาเนาะ
แปดเจ็ด
ครับ แปดเจ็ด
เฮ้ย
นิดเดียวโอ้
เก้าต่อเจ็ด
เนาะ
เก้าต่อเจ็ดครับ
พอน้องพอพอพอ
เก้า
เก้าต่อเจ็ด
ไปออก
อืม
ได้
อ๋อดี
เราดูรอบไปเสียข้างรอบแล้ว
ล็อกได้ครับ
โอ้ คุ้มๆเลยอ่ะ
โอ้กินน้ำลูกกู น้ำไปแล้วเว้ย ให้น้ำไก่นะเว้ย
ลูกนี่มันเหมือนไม่ตก
เฮ้ยถ้าพี่ตัวพร้อมแบบเองนะ พี่กระโดดเตะเลย ป๋าถ้าผมพร้อมงี้ผมกระโดดเตะเลย
ขนาดอย่างนี้ยังเก่ง
เจ็ดต่อเก้า
เออ อ่ะล็อกได้ครับ เก้าต่อเจ็ด โอ้
เอาหน่อยเอาหน่อย
สกอร์นี้นานแล้วครับเจ็ดล็อกไว้นานแล้วครับ เก้าต่อเจ็ดครับผม
เฮ้ย เอากระทืบ
โอ้โห
ดี
แต่ลูกเสิร์ฟนี่แหละรับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ทำไม่ได้
ไอ้พ่อไม่พร้อมไม่กลัวเลยป่ะ
เหรอ
เฮ้ยมันไม่เตะเนี่ยผม
เจ็ดต่อเก้า
อ่า
ต่อแต้ม
จะให้ว่าตัวเอง
เจ็ด
เลยก็เก่ง
เก่งไหมเนี่ย
ต่อเก้าครับ
มันมันมัน
โอ้ เปิดได้ครับ ปังโอ้ สุดยอดครับ <laughs> อ่า
จริงว่ะ
ไอ้พวกนำของเราเนี่ยเก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ด
อ่ะ
เอาขึ้นหน่อยน้อย
เก้า ต่อเจ็ด
ขยับแก้มหน่อย
ออก โอ้ เอาละเว้ย เอ้ย
อ
เอื
ม้
ยเอ้ย
โอ้โหแน่นอน
เอ้ย
ดี <laughs>
สิบต่อเจ็ด
ลูกเดียวเว้ย
อ่ะสิบ
ขึ้นเอา
ต่อเจ็ดนะครับ
สามแต้มนะ
ลูกเดียวลูกสิบเอ็ดเกมสิบเอ็ดบอกกันแล้ว
เอาเกมที่เป็นเหรอ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
โอ้ เรียบร้อยครับผม เป็นอันว่าพี่เก่งชนะไปครับผม
พวกเขาแฮะเดี๋ยว
สิบเอ็ดต่อ
แก้เลยไหม
เจ็ดนะครับผม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ฮะ